สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับ หลังเลขออกครับ วันนี้วันที่ 2 มีนาคม 2567 ครับผม มื้อนี้ครับผมจะโทรหาแม่สระบุรีครับ งวดที่แล้วครับ หลัก10ล่างครับ 079 ครับผมเนาะ มาที่79ครับผม เข้ามาแล้วครับผม 36 งวดติดต่อกันครับ หลัก10ล่างของแม่สระบุรีครับผมเนาะ แล้วแม่กาถูก 03 พร้อมครับ ให้ 03 ล่างแต่ขึ้นบนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามแน่ กดไลค์กดแชร์ครับผม เมื่อเช้านี้แม่โทรมาครับผมเนาะแม่ว่าแม่ถูก 603 3 ตัวตรงๆครับผม โทรหาแม่ครับผม โทรหาแม่สระบุรีครับ แม่นมากครับผมเนาะแม่สระบุรีครับ สวัสดีสวัสดีครับผมแม่ครับ
ค่ะ จ้ะสวัสดีค่ะ
ครับผมแม่ครับผมทำอะไรอยู่ครับผมแม่ครับ
อ๋อรอลูกพหัสอยู่จ้า
<laughs> โทรมาแต่เช้าไหมเนาะเห็นโทรมาแต่เช้าเลย
จ้าอยากแม่ก็อยากรู้ว่าใครถูกบ้างที่แม่ให้การบ้านไปอ่ะถูกใครมีใครถูกบ้างไหมคะเดี๋ยวแม่จะให้รางวัล
<laughs> ได้ยินข่าวแม่ว่าถูกสามตัวใช่ไหมแม่
จ้าแม่ถูก703แม่ก็ เล็งแค่03แต่คนขายเขาหยิบให้แม่603 703ลูก
อ๋อ
เกือบถูกรางวัลที่หนึ่งลูก
หก
หลักหมื่นหลักแสนไม่ใช่ลูก
อ๋อ603ถ้า703ถูกเลขท้ายแม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
จ้าถูกสองใบเองลูก
อ๋อเลขท้าย703ครับผมเนาะ
จ้าแม่ก็เล็งแต่ข้างล่างอะลูกข้างบนไม่ได้เล็งเลยลูก
<laughs> เออ ดีใจมากเลยแม่ครับผมเมื่อวานถูก3003อยู่แต่ได้นิดนึงผมอ่ะ
จ้าเลขที่แม่ให้สูตรไปนะมันเข้าสองตัวอีกแล้วนะลูก
ครับผมใช่
ข้างบนน่ะที่แม่ให้สูตรไป601อ่ะ
ครับผมใช่ครับ
ที่แม่ให้ไปทำเป็นการบ้านกันนะลูก
ครับผมใช่ครับผมแม่
จ้างวดนี้เอาใหม่เอาใหม่งวดนี้แม่ว่าคงจะเข้าสองตัวอีกไหมลูกทั้งล่างทั้งบนเลย
<laughs> ครับผมแม่
ล่างก็เข้าสองตัวนะลูกนะ
ครับ
ทั้ง7ทั้ง9เลยแม่ก็จับไม่ถูกอีกแล้วลูก
ใช่ครับ 079มาทั้งสองตัวเลยเลขออก79ล่างครับผมแม่ครับ
เดี๋ยวลูกพหัสจะตกใจอีก
<laughs>
จ้าเริ่มเลยนะลูกนะ
ครับผมแม่ครับ
วิ่งบน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง วิ่งบนบนครับผมแม่ครับ
2กับ4
บน สองกับสี่ครับผมแม่ครับ
จ้าสูตร2กับ4เนี่ยลูกพหัสรู้ไหม3 ปีไม่เคยพลาดเลยลูก
ไม่รู้แม่ถ้าแม่ไม่บอก
จ้าเนี่ย แม่เพิ่งค้นพบใหม่แล้วแม่ทำย้อนหลังไปดูอ่ะมันได้3 ปีเลยนะลูก
อืมครับผมแม่ครับ อันนี้สองตัวมันตัวใช่ไหมแม่บนอย่างเดียวใช่ไหมครับ
จ้า
อ๋อ
2 ตัวมาตัวเนี่ย งวดที่ผ่านมาเนี่ยมันได้6 กับ 8ลูก
หกกับแปดอ๋อครับผมแม่ครับ
จ้ะ เรียกสูตรตั้งชื่อไปเลยสูตร3 ปีลูก
สูตร3 ปีโอ้โหสามปี
สูตร 3 ปี
<laughs> ครับผมแม่ครับ
ไม่เคยพลาดเดี๋ยวลูกๆก็ว่าแม่อีกทำไมไม่ถูกไหมมันเพิ่งเจอค่ะลูกมันเพิ่งเจอ
ครับผม อืมครับผม
จ้า ได้2 กับ 4นะลูก
ครับผมแม่ครับ
แล้วแม่จะวิเคราะห์ด้วย
ครับ
เอาโจทย์นี้ไปด้วยลูก1 4 6 8 0 5ตัวเนี่ย
เดี๋ยว
มา2 ตัวบน
เดี๋ยวผมจดก่อนแป๊บนึงครับผมแม่ครับหนึ่ง หนึ่งอะไรแม่
1 4
หนึ่งสี่
6 8 0
หกแปดศูนย์ครับผมแม่ครับ
มา2 ตัวบน23 งวดนี้แล้วลูก
มา ครบบนด้วยเนาะ
จ้ะบนเราพูดเรื่องบนก่อนลูก
มาครบบนครับผม
จ้ะมาครบ2 ตัวเฉยๆครบ 2 ตัว
อ๋อมาครบสองตัวบนครับผมแม่ครับ
จ้า
ครับผม
เพราะว่ามันก็ทำให้เราดูมันมีโอกาสถูกนะลูก
ใช่ครับ
จ้า ทีนี้ สูตรของ พี่สาวสระบุรีอ่ะ
ใช่ครับ
งวดนี้เขาได้9 กับ 4ใช่ไหมคะ
งวดนี้เดี๋ยวงวดก่อนธรรมดาได้สามกับแปดนะแต่ว่าแกให้สองกับหกไม่รู้เหมือนกันว่าคิดยังไงนะ
ดีแล้วค่ะเขาให้2 กับ 6เราก็มาจับใส่กัน
ใช่ครับ
อันนี้แม่จะวิเคราะห์ให้ดู
ครับผมใช่แม่
งวดนี้เขาได้9 กับ 4
ครับผมใช่ครับผมแม่ครับ
จ้า4ตรงกันเนี่ยลูกวิ่ง4ไปเลยลูก
เด่นที่
วิ่ง 4ไปเลย
เด่นที่สี่บนไหมเนาะ
วิ่ง4 ไปเลย ทำจ้า4บนเนี่ย
เด่นสี่บนครับผมแม่ครับ
เหลือหางวิ่ง4ไปเลยชัวร์ 1,000,000% เลย
ครับผมแม่ครับ
ค่ะแม่จับคู่เอาเลขติดบนก่อนที่แม่ให้สูตรไปอ่ะงวดนี้ได้156
156ครับผมแม่ครับ
จ้าที่แม่ให้สูตรไปนะ
ครับผม
ไม่ต้องไปทำหรอกเดี๋ยวแม่ทำเอง
<laughs>
<laughs> จ้าทีนี้ แม่จับคู่
ครับผม
46
46ครับผมแม่ครับ
48
46 48ครับผมแม่ครับ
จับคู่3 ตัว146
146ครับผม
148
148ครับผมแม่ครับ
จ้าแม่ชอบ46ค่ะลูก
ชอบ46ครับผม
จ้า
46 64
เลขไม่น่าลงทุน
ครับผม
หลักสิบผ่านนะคะงวดที่ผ่านมานี่ก็ผ่านนะคะ
ครับผม
หลักสิบคือ3
หลักสิบคือ3บนครับผมแม่ครับ
หลักหน่วยคือ7
หลักหน่วย7ครับผมแม่ครับ
ทุกหลักคือ9เหมือนเดิมค่ะลูก
ทุกหลัก9เหมือนเดิมครับ
จ้าเนี่ยแม่ถึงบอกว่าให้ฟัน4ไปเลยเพราะว่า ทุกหลักคือ9แล้วก็เหลือ4
ครับผมแม่ครับ
จ้าถ้าใครชอบ4ที่แม่ให้5ตัวเนี่ยก็วนไปใส่เลยเนี่ย
ครับผม
ก็คือ41 46 48 40
ใช่ครับเพราะว่ามาครบ2ตัวบนแม่ให้14680ครับ
จ้าแล้วทีนี้เลขติดล่างเนี่ย
ครับผม
เลขติดบน
ครับผม
ก็เล่นเป็นคู่โต๊ดได้เลยลูก41 45 46
ครับผม อ๋อใช่ครับ4145 46ครับเพราะว่า
ค่ะที่แม่เคยสอนสูตรไปเนี่ยงวดที่ผ่านมาได้601อ่ะ
ครับผม งวดนี้ได้หนึ่งงวดนี้ได้156แม่เนาะ
จ้า จ้า
ครับผมแม่ครับ
ลงไว้ให้เขาถ่ายคลิปเลยค่ะเป็นหลักฐาน บางคนเขาทำสูตรแล้วเขาไม่เข้าใจค่ะลูก
ไม่ต้องทำดีกว่าผมว่ารอฟังแม่ดีกว่าจะง่ายกว่า
จ้า แม่ไม่มีปิดบังลูก
<laughs> ครับผมแม่ครับ
จ้าไม่มีกั๊กค่ะลูกมีแต่ให้ลูก
ครับผม ครับขอบคุณแม่มากครับ
จ้า
ล่างครับผมแม่ครับทีนี้
จ้า หลักสิบ
10ล่างครับผมแม่ครับ
079
เอา
นั่นว่าแล้วว่าลูกพระหัตถ์จะต้องตกใจ
หลัก สิบ 079ครับผมแม่ครับ
จ้า แม่ก็กลัวหลุดนะลูกมันยาวแล้ว
ใช่ครับผมแม่ครับ36งวดแล้วครับผมแม่ครับ
จ้า แม่ทำได้แบบไหนแม่ก็บอกไปแบบนั้นนะลูก
หลักสิบล่าง079ของผมลงที่ไปเมื่อเช้าผมได้248นะ
เหรอ
ใช่ครับ
น่ะแม่ก็ไม่รู้นะมันทำได้แบบนี้แม่ก็กลัวเสียวๆเหมือนกันนะลูก
ครับผมไม่เป็นไรครับผมแม่เป็นแค่แนวทางครับผมครับ
จ้าแม่จับคู่นะคะ
ครับผมแม่ครับ
แม่ก็ชอบ7อยู่นะคะ
ครับ
74
74ครับผม
75
75ครับ
76
76ครับ
จ้า
ล่างวิ
วงกลม
ครับผมล่างวิ่ง7ครับผม
75ค่ะ
75ครับผมแม่ครับ
จ้า ขอให้ถูกกันนะลูกนะ
75 ครับผมครับ75ก็สวยนะวันนี้นะ
จ้าเลขไม่น่าลงทุนหลักสิบลูก
ครับผม
คือ8ลูก
8ล่างใช่ไหมแม่
จ้า
<coughs> เอา 8 ล่าง
ที่แม่บอกว่า7ไม่น่าลงทุน คือ7หลุดแล้วนะคะหลุดแล้วหลุดแล้วที่สูตรของลูกพระหัตถ์อะลูก
ใช่ใช่หลุดแล้วครับ ใช่ครับหลุดแล้วครับผมแม่ครับ
จ้ามันก็เป็นแค่แนวทางถ้าเราชอบเราก็เล่นนะคะ
ใช่ครับ
จ้าแม่ก็ยังไม่เล่นเลยลูก
<laughs>
แล้วแต่โชคนะคะ ลูกนะ ที่แม่บอกเลขไม่น่าลงทุนเนี่ย
ครับ
ใครชอบก็เล่นได้ค่ะลูกมันเป็นแค่แนวทางค่ะลูกนะ
ใช่ครับผมใช่ครับ ครับผมแม่ครับ
จ้าขอให้โชคดีค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มไปก่อนนะคะ
ครับขอบคุณแม่มากครับผมครับสวัสดีครับผมแม่ครับ
จ้าจ้า
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมแม่ครับ กันนี่ครับผมเนาะแม่ว่า แม่ถูก3ตัวตรงครับผม603ครับ แล้วก็03งวดนี้แม่ให้มาก่อนครับผมเนาะ บนครับผมบนครับวิ่ง4ครับผม บนวิ่ง4ครับ จับคู่2ตัวบนครับ4 6 4 8ครับเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ FC ทางช่องเบงครับผมเนาะ แล้วก็ชุด3ตัวครับ1 4 6ครับ1 4 8ครับ เด่นที่4 6แล้วก็1 4 6ครับ ล่างครับ หลัก10ล่างครับ079ครับผม079ตัวเดิมครับ แล้วก็แม่ให้เด่นที่7ครับผมเนาะเด่นที่7ล่างครับจับคู่ครับ74 75 76ครับ ให้3คู่เด่น75ครับผมเนาะ ก็ตามนี้ครับผมกับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้นำไปพิจารณาเบิ่งครับผมทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมแค่เป็นสื่อกลางนำเสนอให้ FC ทางช่องครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะหาอาจารย์เด็ดๆอาจารย์เก่งๆมาฝากตอน FC ทางช่องครับผมถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะ